หุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างนะครับ โดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของ Maybank วันนี้แนะนำมา สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนี่คือตัวของ Advance หรือว่า เอ เอส นั่นเองนะครับว่าโดยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่ายืน สองร้อย บาทนะครับ ให้แนวรับที่ สองร้อย บาท ถ้าเกิดยืนไม่อยู่เจอแนวรับไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาทสำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ สองร้อยสิบ บาท ถ้าเกิดเราตีทะลุเจอกันต้านหน้าที่ สองร้อยสิบหก บาท วันนี้ราคาหุ้นของ Advance นะครับปิดที่ สองร้อยหนึ่ง บาท ลดลง หนึ่ง บาทคิดเป็น ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนตัวที่สองนะแซบสองที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของ เอ พี นะครับ รูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า แข็งแกร่งนักกว่าตลาดนะครับ ให้แนวรับที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์แนวรับไปที่ สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ สิบสองบาทห้าสิบสตางค์แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สิบสาม บาท วันนี้ราคาหุ้นของ เอ พี ปิดที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ลดลง ห้าสิบสตางค์คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อวันนี้ หกร้อย ล้านบาทนี่คือ กล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนที่ชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE และก็ช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside dot com ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ในสองนะในโซเชียลมีเดียอื่นๆไม่ว่าจะเป็น TikTok Telegram นะหรือว่า ไอ จี ของหุ้น Inside ครับ นี่คือแหละยังไงก็รายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับผม